มาค่ะทุกคน วันนี้เรามาคัด วันที่สองนะคะ วันที่สองของการคัดแยกยา โครงการยามือสองนะคะ ของอีจัน วันนี้โอ้โหท่ามกลางบรรยากาศสายฝนโปรยปลายมากทุกคนก็คือ พนักงานกำลังคัดแยก เมื่อวานเมื่อวานที่เห็นกองใหญ่ๆ วันนี้ไม่ใช่กองเดิมนะคะ กองเดิมแพ็คเสร็จแล้ว จัดเก็บเรียบร้อย อันนี้คือกองใหม่ คัดแยกกันวัน คัดแยก
ยาเม็ดได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
จะมีถ้าเกินสองหกขึ้นไปอ่ะจะมีน้ำมีเม็ดมีเวชภัณฑ์
ตอนนี้กำลังคัดแยก ยา มีทั้งยาน้ำ ยาเม็ด แล้วก็เวชภัณฑ์ต่างๆนะคะ ในโครงการยามือสองนะคะ
พี่หน่อยไปเอาแมสใส่กันก็ได้ที่
ใครที่เปิดตู้ขึ้นมาอ่ะเรามียาที่
แม่ก็อยู่ตรงนี้
เหลือใช้ หรือว่ารักษาหายแล้ว รักษาหายแล้ว แล้วยาเหลือสามารถส่งมาได้นะคะ
ยาที่ส่งมาต้องมีอายุ หกเดือนนะไม่หมดอ่ะ
ขอ มีอายุมากกว่าหกเดือนเหลือ เหลืออายุการใช้งานมากกว่าหกเดือนเนาะ เพราะว่ากว่าที่จะส่งมาบ้านอีจันแล้วก็มาคัดแยก คัดแยกแล้วส่งไปเนี่ย ก็คือส่งไปทางโรงพยาบาลนะคะ ก็จะ ก็ใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควรเราไม่อยากให้แบบ ส่งมาแล้วกลายเป็นยาหมดอายุอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอเผื่อไว้นะคะ ตอนนี้ก็คือแยกกันเป็นอันเนี้ยเวชภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นพลาสเตอร์ติดแผล ยาต่างๆ เข็มฉีดยา อันนี้เป็นยาน้ำที่เราแยกนะคะ ก็จะมีตั้งแต่น้ำตาเทียม ยาหยอดตาเบตาดีน ยาธาตุน้ำขาวนะคะ แล้วก็หูยาเม็ดเยอะมาก อันนี้คือยาเม็ดนะคะ ส่วนยาเม็ดเนี่ยเราแยกปีด้วยนะคะ ถ้าถ้าเป็นหมดอายุภายในปีนี้เราก็จะแยกอีกเป็นอีกส่วนหนึ่ง ถ้าเหลือระยะเวลานานหน่อยอย่างเงี้ย เราก็จะแยกไว้อีกส่วนหนึ่ง แต่ขออยากได้ระยะเวลาการใช้งานไม่ต่ำกว่าหกเดือนนะคะ ก็คือนับจากเดือนนี้ไปถึงวันหมดอายุเนี่ยขอมากกว่าหกเดือนนะคะ นี่นะคะ เราก็แยก ก็คือจัดกล่อง แยกกัน บ้านอีจันก็คือกล่องใหญ่มาก อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หลายวันนะคะ เราแยกกันวันต่อวันเลย
แค่แล้วเลย
กับพนักงาน
ถึงว่าลูกแก้วลูกแก้ว
นี่นะคะ โครงการยามือสองนะคะ ใครที่พอมียาเหลือใช้เนาะแทนที่แบบ เอ้ยเรารักษาหายแล้วยาเราเหลือเยอะมากอย่างเงี้ย
เดือนสิบปียี่สิบห้าสองเม็ด
ก็ แทนที่จะทิ้งขอ
เดือนสิบปียี่สิบห้า
ยังมีประโยชน์อยู่ขอยาส่วนนี้มาเข้าโครงการเพื่อส่งต่อให้ โอกาสของ นี่นะคะทุกคน บรรยากาศก็คือทำงานแข่งกับฝนมาก ฟ้ามืดมากวันนี้ นี่ เราก็คัดแยกยา ตอนนี้กำลังคัดแยก คัดแยกเสร็จ
เฮ้ยฝนตกไปไม่ได้พี่พิว
จากนี้ก็จะเก็บไว้
ว่า
ไปไหน
สวัสดีจ้าลูกเพจจ๋ามา กลับมาแล้วนะจ๊ะน้องแพทเล่าอะไรไปแล้วบ้างเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะคัดแยกยาครับเบื้องต้นเนี่ย เราคัดแยกวันหมดอายุก่อนเนื่องจากว่าเราเนี่ยจะต้อง อ แยกยาที่ มีระยะเวลาของการทานหรือการใช้ยา มากกว่าหกเดือนนะครับถึงจะเป็นการจัดส่งไปให้กับโรงพยาบาลบนดอยได้นะครับทุกคนครับนี่ก็เป็นการคัดแยกเพื่อที่จะให้คุณหมอทีมเภสัชเนี่ยทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะเบื้องต้นเราต้องคัดแยกวันหมดอายุก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะแพ็คใส่กล่องนำไปเก็บไว้อีกที่หนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็ใครที่อยากจะร่วมบุญส่งยามาให้ก็ส่งมาได้เลยนะครับที่บ้านอีจันหกสิบแปดทับหกนะครับรามอินทราซอยแปดหรือใครอยากจะมามอบให้ถึงบ้านอีจันก็มาได้เลยเนาะพิมพ์ใน Google ว่าอีจันก็มาเจอกันได้เลยมามอบมันได้เลยนะจ๊ะวันนี้นี่คือวันที่สองของการคัดแยกคือจะบอกว่าเมื่อวานเราคัดแยกไปแล้วหนึ่งรอบวันนี้มากองพะเนินอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นภูเขายาที่มาส่งกันที่บ้านอีจันนะครับตั้งแต่เช้า นะครับจนถึงตอนนี้เราก็มาเริ่มคัดแยกกันแล้วนะครับทุกคน นี่ นี่เราจะคัดแยกยาเพื่อที่จะส่งไปช่วยเหลือผู้ป่วยบนดอยไกลให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ ขอโทษจ้า นี่ยาเราก็จะดูวันหมดอายุนะครับขั้นต่ำก็ต้องมากกว่าหกเดือนเนาะเราถึงจะ จับแพ็คส่งส่วนใครที่ส่งมาเดือนหน้าหมดอะไรเงี้ยเราขออนุญาตนะขออนุญาตแยกไว้เนื่องจากว่าถ้าเดือนหน้าหมดเราส่งไปที่เชียงใหม่ไม่ทันการแน่นอนนะจ๊ะก็ขออนุญาตแยกกล่องไว้ก่อนแล้วก็ ระยะเวลาเนี่ยก็จะแยกกล่องไว้ด้วยว่าอีกสองเดือนสามเดือนสี่เดือนหมดนะครับแต่ว่าของที่จะส่งไปที่ เชียงใหม่เนี่ยก็ขอเป็น หกเดือนขึ้นไปนะครับผมถึงหนึ่งปีถึงสองปี เนาะเมื่อเช้าก็ไลฟ์สดบอกไปแล้วนะใครที่ สอบถามว่ายาอะไรได้บ้างนะครับเราก็รับหมดทุกยายาเม็ดยาน้ำยาทา นะครับยาใช้ภายในภายนอกรับหมดเลย เนาะตอนนี้ก็ผ่าน คิว ซี จากนักข่าวอีจันกันไปก่อนนะครับตอนนี้นักข่าวอีจันเราจากทำข่าวขอแวะออกมา แยกยาก่อนนะครับ เยอะมากแล้วก็นอกจากรับยานะเราก็รับ เวชภัณฑ์อย่างอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวชภัณฑ์ประเภทหนึ่งประเภทสองประเภทสามเงี้ยไอ้ประเภทเนี่ยไม่มั่นใจแต่ว่าถ้าเรียกเวชภัณฑ์เนี่ยเป็นของที่ใช้แล้วทิ้งก็มีหรือเวชภัณฑ์ที่ใช้คงทนก็จะเป็นพวก ไม้เท้าไม้ค้ำยัน walker ใช้เดินพยุงเดินนะครับแล้วก็ที่นอนเป่าลมเนาะเมื่อเช้าก็มีคนส่งมาแล้วอันนี้เป็นน่าจะเป็นไม้สามขา แล้วก็อันนี้เป็นไม้เท้านะครับผมนี่ ส่งมาแล้วส่งมาถึงแล้วนะครับทุกคนครับ เราก็แยกยากันท่ามกลางข้างนอกคือฝนตก ช่ำใช่นี่คือเครื่อง วัดความดันนะครับทุกคนครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนเลยคือเครื่องใหม่นะหลายคนเนี่ยส่งเครื่องใหม่กันมาแล้วก็ยาก็เป็นยาใหม่ด้วย นะครับบางบางทีอยู่ในซีลอย่างนี้เลยเราก็จะไม่แกะออกนะเราก็จะเก็บแล้วก็ เอ่อไว้ให้คุณหมอแล้วเดี๋ยวจะมีทีมแพทย์ทีมคุณหมอของโรงพยาบาลเนี่ยร่วมคัดแยกอีกทีหนึ่งนะครับเวชภัณฑ์เราก็รับ ยาน้ำน้ำเกลือ สลิง แล้วก็ หลอดหลอดอะไรนะหลอด หลอดเข็มอะไรเงี้ยครับเรารับหมดเลยเนาะที่เป็นเวชภัณฑ์ นะครับยาน้ำเรารับยาแก้ไอไม่ว่าจะเป็นยาแก้ไอเด็กยาแก้ผู้ใหญ่เรารับหมดเลยนะครับนี่ก็ คัดแยกยาน้ำไว้นะครับทุกคน แล้วก็นี่นี่พัสดุที่เพิ่งมาส่งนะ วันนี้ทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนครับอนุโมทนาบุญร่วมกันเนาะเดี๋ยวเราก็จะไลฟ์ ให้ทุกคนดูให้ทุกคนเห็นเป็นระยะนะครับก็โครงการของเราก็จะปิดรับบริจาคเบื้องต้นเนี่ยเป็นวันที่เก้ากรกฎาคมก่อนแต่ถ้าเกิดของเยอะแล้วก็อาจจะขออนุญาตคุณพิจันทร์ปิดก่อนเนื่องจากว่าเราไม่มีที่เก็บ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นอาจจะเปิดเฟสต่อไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามในเพจอีจันนะครับแล้วก็นอกจากเราเรา หายามือหนึ่งมือสองแล้วเนี่ย เราก็หาแพมเพิร์สด้วยมีลูกเพจโทรมาถามนะครับนอกจากยามีแพมเพิร์สจะรับไหมก็รับนะครับเป็น แพมเพิร์สเนี่ยถ้าถ้ามีเยอะมากเราก็จะส่งไปยังของมูลนิธิ ปวีณาหงสกุลนะครับปีนี้ทอดผ้าป่า แพมเพิร์สนะครับผมวันที่ห้ากรกฎาคมเดือนหน้านะทุกคนนะใครที่อยากจะร่วมบุญแพมเพิร์สกับมูลนิธิปวีณาก็ส่งมาได้ที่บ้านอีจันหรือที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีได้เลยนะจ๊ะ นี่ ร่วมบุญร่วมกันช่วยๆกันนะทุกคนใครมียาเหลือใช้ดีกว่าเอาไปทิ้งดีกว่าให้เป็นขยะนะครับก็เอามาแบ่งปันช่วยเหลือเพื่อนร่วมร่วมโลกมนุษย์ พูดคำใหญ่มากๆนะครับแต่ก็ ใครที่อยากจะ ร่วมส่งต่อความช่วยเหลือส่งต่อความห่วงใยก็ส่งกันมาได้ที่บ้านอีจันนะครับ ยามือหนึ่งยามือสอง บางคนเนี่ยสั่งยามาจากแอป ช้อปปิ้งออนไลน์ก็มีนะครับมาส่งถึงบ้านอีจันนะครับเมื่อเช้าก็มีรถ รถตู้ทึบของ รถตู้ทึบของไปรษณีย์นะครับ มาส่งให้ด้วยเหมือนกัน ครับผม ฮัลโหล
นี่นะคะบรรยากาศการคัดยานะคะขออนุโมทนาบุญกับลูกเพจทุกคนนะคะที่ส่งยาเข้ามาในโครงการยามือสองนะคะ
ไปไหนอ่ะคุณอยู่ไหนอ่ะ
ก็คือเยอะแยะมากมายเลยนี่ขนาดคัดแยกกันทุกวันนะคะวันนี้เป็นวันที่สองแล้วของการคัดแยกเมื่อวานก็เต็มบ้านแบบนี้เลยค่ะทุกคนเมื่อวานเต็มบ้านแบบนี้พวกเราก็ร่วมมือร่วมใจกัน คัดแยกยากันแล้วก็เก็บเรียบร้อยวันนี้รับของใหม่นะคะอันนี้แค่ของที่เห็นเนี่ยก็คือวันเดียวเลยนะคะ วันเดียวเลยที่ลูกเพจส่งมาโครงการยามือสองต่อชีวิตคนบนดอยนะคะคือหลังจากคัดแยกเสร็จนะคะ คัดแยกเสร็จจากตรงนี้นะคะเราก็จะส่งขึ้นไปที่เชียงใหม่แล้วก็จะมีคุณหมอนะคะมาคัดแยกยาอีกต่อหนึ่ง เราคัดเบื้องต้นก่อนนะคะตอนนี้ก็เป็นการคัดเบื้องต้นว่ายาหมดอายุหรือยัง
ข้างในอ่ะตรงโต๊ะสีส้มๆอ่ะ
อันไหนยังใช้ได้นะคะอันนี้นี่ ก็คือ เป็นยาเป็นยาที่ใช้แล้วอาจจะรักษาหายแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งมาหู คุณผู้ชมคือเยอะมาก จากตรงเนี้ยกองเนี้ยลังเนี้ยเราก็จะไปคัดวันหมดอายุ ว่าถ้าหมดอายุภายในปีนี้แต่ตอนนี้ยังไม่หมดอย่างเงี้ยก็จะแยกเป็นอีกลังหนึ่งแยกไว้จำเป็นถ้าหลังจากปีนี้อย่างเงี้ยหมดอายุปีสองหก สองเจ็ด สองแปดขึ้นไปก็จะคัดไว้อีกลังหนึ่งแล้วก็จะคัดแยกเป็น จะคัดแยกเป็นเวชภัณฑ์ต่างหากยาน้ำยาเม็ดต่างหากแล้วก็จะส่งไปที่เชียงใหม่เพื่อให้คุณหมอคัดแยกประเภทยาอีกทีค่ะว่าเป็นยาอะไรรักษาอะไรเนาะ เนี่ยค่ะใครมียาเก่าหรือว่ารักษาหายแล้วนะคะสามารถส่งมาได้ที่บ้านอีจันโครงการยามือสองรามอินทราซอยแปดนะคะ หรือใครที่อยู่ใกล้เอ๊ะ สามารถสามารถเดินทางมาส่งเองเลยได้ไหมอย่างเงี้ยได้นะคะแต่ขอเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์จะสะดวกกว่านะคะทุกคน ขอเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ถ้าถ้าเดินทางมาที่บ้านอีจันก็สามารถเดินทางมาได้ใครที่อยู่ใกล้เนาะ หรือใครอยู่ไกลเนี่ยสามารถส่ง พัสดุมาที่นี่ได้เลยนี่
ไม่เห็นอ่ะ
พนักงาน
นี่นี่นี่ทิ้งของเนี่ย
อุ๊ย
โอเค
ต้องมองไกลๆใช่ไหมคะ
มองไกลแล้วอ่ะ
นี่เราเลือกกันแบบนี้เลยคัดกันแผงต่อแผงนะคะว่าวันหมดอายุหมดหรือยังเนาะ นี่นะคะพนักงานเราคัดไปท่ามกลางสายฝนโปรยปลายข้างนอกค่ะบรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำมากขออนุโมทนาบุญให้กับทุกคนที่ส่งยาเข้ามาช่วยเหลือ ไม่ได้มีแค่ยามือสองนะคะทุกคนนอกจากยามือสองแล้วบางคนเนี่ยส่งมือหนึ่งมาเลย บางคนอยากอยากทำบุญแต่ยามือสองก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีหรือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ส่งมือหนึ่งมาเลยซื้อของมือหนึ่งมาทั้งกล่องอันนี้ก็ได้ หรือบางคนมีเวชภัณฑ์ต่างๆมี ที่นอนเป่าลมมีไม้เท้ามีสำลีหรือแม้กระทั่งแมสนะคะเราก็รับหมดเลยค่ะ ถือว่าร่วมบุญด้วยกันนะคะทุกคนเชิญชวนทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันค่ะ บรรยากาศ ก็คือคัดมุมใครมุมมัน ลูกเพจลูกเพจลองเปิดตู้ดูซิว่าเอ๊ยยาเราเหลือใช้หรือเปล่ายาเราเยอะหรือเปล่าที่มีอยู่ในตู้ได้ใช้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ใช้ส่งมาได้นะคะทุกคนช่วยเหลือผู้ยากไร้กันเนาะ ส่งต่อชีวิตให้คนบนดอย
แต่ก็เหลือไม่กี่อย่าง เรียกว่า
แต่ว่ายาที่ส่งมาขอนิดนึงนะคะคุณผู้ชมขอนิดนึงว่าขอมีระยะใช้งานไม่ต่ำกว่าหกเดือน มี ก่อนวันหมดอายุหกเดือนมากกว่าขอให้มีก่อนวันหมดอายุ มากกว่าหกเดือนแล้วก็ขอเป็นถ้าเป็นยาน้ำเนี่ยขออันที่ยังไม่เปิดใช้แล้วเนาะ ส่วนยาเม็ดบางคนถามว่าเอ๊ะแผงหนึ่งกินไปแล้วเม็ดสองเม็ดนี่รับไหม คือยังรับนะคะยังได้ถ้ายังไม่หมดอายุส่งมาเลยค่ะส่งมากส่งน้อยไม่เป็นไรนะคะช่วยกันค่ะช่วยกันทำบุญใครที่ส่งมาแล้วอีจันก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ <laughs> พี่เพชรดูไกลมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะต้องดูไกลแล้วมองไม่เห็น
บรรยากาศ นอกจากยาเม็ดยาน้ำต่างๆนะคะเรายังรับเวชภัณฑ์ต่างๆทั้งผ้าก๊อซผ้าพันแผลเครื่องวัดความดันก็รับที่นอนเป่าลมก็ได้นะคะไม้เท้า walker พยุงเดินหรือว่ารถเข็นผู้ป่วยก็ได้นะคะ ตอนนี้บรรยากาศการคัดแยกยาท่ามกลาง ฝนโปรยปลาย แล้วก็คาดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะตกอีก นี่นะคะบรรยากาศ อันนี้เราคัดกันวันต่อวันนี่คือบรรยากาศวันเดียวเลย คัดแยกยาวันเดียว เดี๋ยว แอดมินขอตัวไปคัดแยกยาช่วยกันก่อนนะคะ จะได้เสร็จไวๆเนาะ อย่าลืมนะคะ ใครที่มียาลองเช็คในตู้ว่าใครมียามือ มือสองที่แบบโอ๊ยไม่ค่อยได้ใช้แล้วหรือว่าเราหายป่วยแล้วนะคะ ส่งมาที่ สามารถส่งมาได้ที่ โครงการยามือสองนะคะ บ้านอีจันรามอินทราซอยแปดค่ะเพราะเพื่อที่จะส่งขึ้นไปเชียงใหม่ เพื่อช่วยเหลือต่อชีวิตผู้คนบนดอยได้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอไปคัดแยกยาช่วยกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ